notebook บ้าอะไร 2 จอ ราคาแสนกว่าบาท เนี่ย Zephyrus Duo 15 SE สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับ ROG Zephyrus Duo 15 SE ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย เป็นตัวท็อป ถ้าถามว่าท็อปแค่ไหน ต้องลองถามราคามันดูครับ เพราะว่าราคาของมันอยู่ที่ 114,990 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ราคาขนาดนี้ผมบอกเลยว่ามอเตอร์ไซค์ Honda PCX พร้อมของแต่งเต็มลำได้ 1 คันเลยนะครับ สาเหตุที่มันราคาสูงนะครับ เพราะว่ามันมาพร้อมกับ CPU Ryzen 9 5980HX การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 3080 Laptop แค่ 2 ตัวนี้ผมก็บอกเลยว่าสุดแล้วนะครับสำหรับสเปค notebook ในยุคนี้ แถมยังมาพร้อมกับ RAM 32 GB SSD 2 TB ที่ไม่ใช่2 TB ธรรมดานะครับ มันเป็น2 TB แบบ1 TB RAID 0 ก็คือเอา 1 กับ1 TB มารวมกันกลายเป็น2 TB ความเร็วคูณ 2 การเขียนอ่านข้อมูลคูณ 2 เร็วทะลุโลกแน่นอนครับ แล้วก็ยังมีหน้าจอหลักครับ เป็นหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD IPS 300 Hz กันเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ย มันสุดแล้วครับ ไม่รู้จะยัดอะไรเพิ่มเติมเข้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็ด้วยการออกแบบดีไซน์รูปร่างหน้าตาตัวเครื่องตามสไตล์ ROG Zephyrus นะครับ บอกเลยว่าเป็น Zephyrus เน้นความเรียบง่าย บางเบา แต่เรื่องประสิทธิภาพความแรงบอกเลยว่ายัดมาล้นเครื่อง การออกแบบดีไซน์ตัวเครื่องโดยรวมครับ ฝาตัวเครื่องด้านหน้ามองดูเรียบง่ายครับ ตามสไตล์ของ ROG คือมีลายคาดตรงกลางแบบ two tone แล้วฝั่งหนึ่งเป็นแบบเรียบผิวด้าน อีกฝั่งหนึ่งเป็นลายแบบ polka dot เป็นจุดๆๆๆนะครับ ส่วนขอบด้านล่างจะมีคำว่า Republic of Gamer นะครับ Texture พื้นผิวด้านหน้าผมบอกเลยว่าดีมาก เขาทำออกมาเป็นแบบว่าเช็ดถูทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ เอาแค่ผ้าแห้งก็เช็ดออกแล้ว และยังไม่อมลายนิ้วมือด้วย แล้วก็โลโก้ครับ รูป ROG เป็นสีเงาเงาแบบกระจก glossy ฉ่ำๆเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ไฟอะไรมาเป็นแค่กระจกแบบเงาๆเฉยๆนั่นแหละ และเมื่อเปิดกลางหน้าจอออกมานะครับ บอกเลยว่าตูดไม่ยกก้นไม่กระดกครับ แต่ที่กระดกคือหน้าจอรอง เพราะว่า notebook ซีรีส์ Zephyrus Duo เขาจะมาพร้อมกับ 2 หน้าจอ เมื่อเราเปิดกลางหน้าจอหลักขึ้นมาปุ๊บ หน้าจอรองก็จะกระดกขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งข้อดีของมันเลยเขาจะซ่อนพัดลมระบายความร้อนไว้ด้านใต้หน้าจอรองนั่นเองนะครับทำให้มันสามารถดูดลมเย็นเข้าจากด้านบนของตัวเครื่องได้ทำให้มันสามารถระบายความร้อนได้อย่างเต็มที่ บอกเลยว่า Airflow ของ notebook เครื่องนี้มันดีกว่า notebook ที่มีช่องระบายความร้อนอยู่ด้านใต้ตัวเครื่องแน่นอนนะครับ หน้าจอหลักของเจ้า Zephyrus Duo นะครับเป็นหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD IPS 300 Hz นะครับ sRGB เขาให้มาอยู่ที่ 99% ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็น notebook ที่ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ เฮิร์ตหน้าจอเลยสูงขึ้นไปด้วย แต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่เขาให้มาเป็นแค่ Full HD เท่านั้นครับ ซึ่ง notebook ราคาเกือบจะ120,000 บาทเนี่ยเขาควรจะให้เป็นหน้าจออย่างน้อย 2K จะดีกว่านะครับ และพื้นผิวของหน้าจอนะครับเป็นพื้นผิวแบบจอด้านป้องกันแสงสะท้อน ขอบจอเป็นจอแบบขอบบาง Nano Edge Display ครับ กล้องเว็บแคมไม่มีมาให้ตามสไตล์ ROG แต่ก็มีไมโครโฟนมาให้ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับเรื่องกล้องเว็บแคม notebook ราคาเกือบ120,000เขาแถมกล้องเว็บแคมมาให้ครับ มันคือ ROG Eye กล้องเว็บแคมความละเอียดแบบ 1080p นะครับ คมชัดสะใจแน่นอน เพราะว่า notebook ปกติเขาจะให้กล้องเว็บแคมมาแค่ 720p เท่านั้น แต่ตัวนี้เป็น 1080p เราสามารถเอาเจ้าตัวกล้องเว็บแคมเนี่ยไปติดไว้บนขอบจอ notebook ได้ หรือว่าจะติดไว้บนขาตั้งที่เขาแถมมาให้ด้วยก็ได้นะครับ แล้วเจ้าฐานกล้องนี้ครับ มันจะมีรูสกรูแบบ1ส่วน4นิ้ว เราก็สามารถเอาไปติดบนขาตั้งกล้อง หรือว่าขาเมาส์ที่เป็นแบบแขนจับกล้องอะไรได้เลยนะครับ ก็ถือว่ามีกล้องแยกมาให้เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ใครจะเอาไปทำ live streaming หรือว่าไป ประชุมงานนะฮะ ผ่านโปรแกรม Zoom Microsoft อะไรเงี้ย บอกเลยว่าหน้าตาเราสวยสดคมชัดมากกว่าเพื่อนอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนขอบจอด้านล่างก็จะมีสติกเกอร์ Ryzen 9 5000 Series พร้อมกับสติกเกอร์ 8 Core Overclocked ให้เราสามารถปรับแต่งเพิ่มความแรงได้ แล้วก็ยังมีโลโก้ ROG Zephyrus ครับ ส่วนขวามือสุดก็จะเป็นสติกเกอร์ RTX นั่นเอง และไฮไลท์ของเจ้า Zephyrus Duo เครื่องนี้นะครับ คือหน้าจอที่ 2 มันเป็นหน้าจอที่ออกแบบมาให้มีการใช้งานที่หลากหลายครับ และที่สำคัญเลยมันเป็นหน้าจอแบบ touch screen ครับ เราสามารถเอาหน้าจอรองนี้เนี่ยมาเปิดอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ เปิดพวกเบราว์เซอร์ต่างๆ โปรแกรม งานพิมพ์ หรือว่าหน้าต่างโปรแกรมอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราลากมาเปิดในหน้าจอรองนี้ได้หมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าจอ notebook เครื่องนี้มันออกแบบหน้าจอมาให้ซ้อนกันจอบนจอล่าง ไม่ใช่จอซ้ายจอขวาแบบบนเดสก์ท็อป PC ทั่วไปนะครับ แล้วก็ยังมีแถบเมนูทางฝั่งซ้ายมือครับ เมนูบนสุดรูปดวงอาทิตย์จะเป็นปรับแสงหน้าจอ และไอคอนถัดลงมาจะเป็นตัว Navigation เราสามารถเลือกหน้าต่างโปรแกรมมาแสดงที่หน้าจอรองได้นะครับว่าเราต้องการให้อะไรมาแสดงได้มั่ง ไม่ว่าจะเป็น Steam Origin หรือว่าเบราว์เซอร์หรือโปรแกรมอื่นๆนะครับ เราสามารถคลิกเลือกให้มันมาโชว์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เวลาเราทำการ swap หน้าจอนะครับ มันก็จะโชว์ที่หน้าจอล่างเลย ไม่เด้งขึ้นไปโชว์ที่หน้าจอบนนะครับ ถือว่าเป็นการ manage หน้าจอที่ดีมากๆนะครับทำให้เราไม่งงเวลาสลับหน้าจอไปมา แล้วก็ยังมีปุ่มสำหรับล็อกการทำงานของ Keyboard notebook ด้วยนะครับ อีกทั้งยังมีเมนูอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เราสามารถเลือกไอคอน เลือก shortcut มาโชว์ที่หน้าจอรองตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เราสามารถเปิดใช้งานพวกเครื่องคิดเลข หรือว่าโปรแกรมอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้หมดเลย ถือว่า เป็นฟังก์ชันที่สะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับหน้าจอรองตัวนี้ แน่นอนว่าเราสามารถนำไปปรับแต่งประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับการทำงานของเราได้อย่างหลากหลายไม่มีสิ้นสุดนะครับ ส่วนถัดมาครับกับ Keyboard เป็น Keyboard ไฟ RGB แบบ Per-Key ครับแสงไฟสีสันสวยสดคมชัดมากๆ เป็น Keyboard ที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงามลงตัวครับ แล้วก็การวาง layout ต่างๆเนี่ยผมชอบมาก เพราะว่าจุดเด่นของ Keyboard เจ้า Zephyrus Duo 15 SE เครื่องนี้ มันจะมี numpad ที่วางอยู่ด้านข้าง Keyboard เลยนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราใช้งานเมาส์ Keyboard แบบ computer เดสก์ท็อปทั่วๆไปนะครับ การวางมือต่างๆทำได้ง่ายแล้วก็ถูกสรีระมากขึ้น ไม่เหมือนกับ notebook ทั่วไปที่จะวางพวก touchpad ไว้ตรงกลางนะครับ ตัว touchpad นี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบแนวตั้งด้วย ปุ่มกดจะเป็นแบบโชว์ปุ่ม สัมผัสการกดปุ่มเนี่ยมันก็จะเหมือนกับปุ่มกดบน Keyboard นั่นแหละ กดง่ายแล้วก็นุ่มมือนะครับ อีกทั้งเจ้า touchpad ตัวนี้ครับยังสามารถเปิดใช้งานเป็นตัว numpad ได้อีกด้วย โดยการแตะบริเวณมุมซ้ายบนก็จะเป็นการเปิดตัว number pad ขึ้นมานั่นเองนะครับ สะดวกในการใช้งานมากๆเลยทีเดียว ส่วนปุ่มด้านบน touchpad ก็จะมีปุ่มสำหรับเข้า ROG Armoury Crate ครับ มีปุ่มสำหรับล็อกตัว touchpad และก็ปุ่มที่เอาไว้สลับ Arrow Key เป็น Page Up Page Down ไม่ต้องตกใจนะครับว่าไม่มี Page Up Page Down มาแล้วเวลาจะใช้งานต้องไปหาจากไหนนะครับ ก็สลับตัว Arrow Key เอานั่นเอง และปุ่ม Power อยู่บริเวณมุมขวาบนสุดนะครับ ส่วนปุ่มกด Keyboard ต่างๆ การวาง Layout การเว้นระยะห่างช่องไฟ เขาวางมาได้อย่างลงตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Arrow Key เอง รวมถึงปุ่ม Function Key ต่างๆ ก็มีมาให้อย่างครบถ้วนนะครับ ถือว่ารวมๆก็ออกแบบมาได้ดีนะครับ ผมชอบมากๆ และก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ขาดไม่ได้เลย มันคือแป้นยางรองข้อมือครับ เขาแถมมาให้เวลาเราใช้พิมพ์งานจะได้ไม่เมื่อยข้อมือนะครับ มีที่หนุนรองข้อมือเป็นยางแบบนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลย ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆครับ ทางฝั่งขวามือเองก็จะมี USB 3.2 2 พอร์ตเป็น Type A แล้วก็จะมี USB Type C 3.2 อีก 1 พอร์ต รองรับ Display Port แล้วก็ PD Charge ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้า Zephyrus Duo 15 SE เครื่องนี้เขาก็จะแถมอะแดปเตอร์ PD Charge ขนาด 90 วัตต์ที่เป็นหัว Type C มาให้ด้วยนะครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องพกพาอะแดปเตอร์ขนาดใหญ่ติดตัวไปนอกบ้านนะครับอะแดปเตอร์ PD ตัวเล็กๆ สามารถพกได้ง่ายกว่าแน่นอน ในกรณีที่เราไม่ได้พกไปเล่นเกมนะครับ ใช้ทำงานทั่วไปเนี่ยอะแดปเตอร์ PD 90 วัตต์ ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับ ส่วนอะแดปเตอร์หลักที่เขาแถมมาก็จะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็หนักมากนะครับ จ่ายกระแสไฟสูงสุดที่ 280 วัตต์ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะมีแจ็ค 3.5 Audio Mic and Headphone Combo ถัดมาเป็น DC in สำหรับเสียบอะแดปเตอร์ พร้อมกับช่องสำหรับเสียบ Micro SD card นะครับ สงสัยพื้นที่มันเหลือเขาก็เลยใส่มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้ว notebook gaming จะไม่มีพวกช่องเสียบการ์ดอะไรเลยนะฮะ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อที่เหลือก็จะอยู่ด้านหลังหมดเลยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ RJ45 พอร์ต LAN HDMI 2.0 แล้วก็ USB 3.2 Type A แล้วก็จะมีช่องระบายความร้อนด้านหลัง 2 ช่อง และช่องระบายความร้อนที่ตัวเครื่องด้านซ้ายและก็ด้านขวาอีก 2 ช่อง รวมๆแล้ว notebook เครื่องนี้มีช่องระบายความร้อนรอบตัวเครื่องถึง 4 ช่องเลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องด้านใต้ก็จะมาแบบเรียบๆง่ายๆ ไม่หวือหวานะครับ มีช่องสำหรับพัดลม 2 ช่อง และก็ช่องลำโพงด้านใต้ตัวเครื่องอีก 2 ช่อง ผมต้องยอมรับเลยนะครับว่าเรื่องระบบเสียงของเจ้า Zephyrus Duo 15 SE เครื่องนี้เนี่ยสุดยอดมากนะครับ เพราะว่าระบบเสียง Smart Amp เขาให้ลำโพงมาถึง 4 ตัวครับ ด้านล่างมี 2 ตัว เป็นลำโพงขนาด 4 วัตต์นะครับ บอกเลยว่าเสียงเนี่ยกระหึ่มแน่นอน และยังไม่พอครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับรายละเอียดเสียงด้วยลำโพงเสียงแหลม tweeter อีก 2 ตัวขนาด 2 วัตต์ที่ด้านบนของตัวเครื่องด้วยทำให้ notebook เครื่องนี้เนี่ยมีระบบเสียง surround รอบทิศทางแยกแยะรายละเอียดเสียงได้ค่อนข้างดี รวมไปถึง Sound Stage Impact ของเสียงเบส และก็เนื้อของเสียงเบสเนี่ยทำออกมาได้อวบอิ่มแน่นลงตัวฟังโล่งโปร่งสบายมาก ถือว่าเป็นลำโพง notebook ที่เกินตัวมากๆนะครับ ถ้าไม่บอกว่ามันคือลำโพง notebook ผมว่าเป็นลำโพงบลูทูธแบบราคาแพงๆ Marshall อะไรประมาณนั้นเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่ได้เอาไปลองดูหนังฟังเพลงมานะครับ ผมต้องยกนิ้วโป้งให้เลยว่ามันสุดยอดมากๆ ส่วนเรื่องการอัปเกรดเองนะครับ notebook เครื่องนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้เราสามารถอัปเกรดได้ เขาใช้น็อตหัวดาวครับ ป้องกันการแกะโดยที่ไม่จำเป็นเลย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่การเสียหรือว่าต้องส่งซ่อมให้ทางศูนย์ ASUS เขาเคลมให้อะไรอย่างนี้เนี่ย อย่าไปแกะสุ่ม4สุ่ม5จะดีกว่านะครับ และในส่วนของระบบระบายความร้อนภายในนะครับ เขาออกแบบมาเป็นพิเศษเลย เขาใช้สารนำความร้อนเป็นโลหะเหลวจาก Thermal Grizzly ครับ ไม่ใช่ซิลิโคนแบบสีเทาๆ ธรรมดาที่อยู่ใน notebook ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าระบายความร้อนได้ดีกว่ามากๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ้า Ryzen 9 5980HX ตัวนี้เนี่ยมันแรงครับ แล้วก็ความร้อนของมันเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่ ถ้าระบบระบายความร้อนไม่ดีจริงบอกเลยว่าเล่นไม่ได้กระตุกแน่นอนนะครับ ส่วนมิติตัวเครื่องโดยรวมนะครับ น้ำหนักของมันอยู่ที่ 2.43 กิโลกรัมนะครับ ถือว่าก็ไม่ได้หนักมากมายอะไรนะครับ ถ้าเทียบกับสเปคที่เขายัดมาให้อลังการสักขนาดนี้ สมกับราคาค่าตัว 114,990 บาทอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนประสิทธิภาพการเล่นเกมการทำงานความร้อนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่ CPU Z นะครับกับ Ryzen 9 5980HX ส่วน RAM 32 GB DDR4 บัส 3,200 MHz Dual Channel Chip RAM Samsung ส่วนความแรง CPU เทียบได้กับ i7 10700 บน Desktop กันเลยนะครับสำหรับ CPU Ryzen 9 5980HX ตัวนี้ เมื่อเรานำมาทดสอบกับโปรแกรม Cinebench R20 นะครับ อุณหภูมิของ CPU เมื่อเปิดเครื่องเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรจะอยู่ในช่วงประมาณ 40-50 องศาเซลเซียสนะครับ และเมื่อทำการทดสอบอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 98 องศาเซลเซียส แต่ว่าความเร็ว clock speed ครับ สามารถทำได้สูงตามอุณหภูมิเลยที่ 4.35 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ถือว่า CPU ตัวนี้แรงมากๆ แรงเกินความบางของตัวเครื่องอีกนะครับ ซึ่ง 98 อาจจะดูเหมือนร้อนแต่ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกินร้อยเกินร้อยเมื่อไหร่ค่อยตื่นเต้น ส่วนคะแนนโดยรวมที่ทำได้ครับอยู่ที่ 5,602 คะแนน ส่วนการ์ดจอเป็น RTX 3080 Laptop ครับ การ์ดจอตัวนี้มีค่า TDP อยู่ที่ 130 วัตต์ ส่วนการทดสอบกับโปรแกรม 3D Mark Fire Strike นะครับทำคะแนนรวมได้ที่ 26,293 คะแนน ซึ่งคะแนนขนาดนี้สามารถเทียบได้กับ computer เดสก์ท็อปที่ใช้ CPU Ryzen 7 5800X กับการ์ดจอ RTX 3060 ได้เลยนะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดของ CPU อยู่ที่ 90 องศาเซลเซียสที่ความเร็ว 4.45 กิกะเฮิรตซ์ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดของการ์ดจออยู่ที่ 69 องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ ส่วนคะแนน 3D Mark Time Spy ทำคะแนนรวมได้ที่ 11,718 คะแนน อุณหภูมิสูงสุดของ CPU อยู่ที่ 96 องศาเซลเซียส และการ์ดจออยู่ที่ 73 องศาเซลเซียส ส่วน SSD ที่ให้มาเป็นของ Samsung ความเร็วในการ read write นะครับ อยู่ที่ 3,500 เมกะไบต์ per second ถือว่าเร็วมากๆนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็สามารถทำงานได้ยาวนานต่อเนื่องถึง 10 ชั่วโมงในโหมดประหยัดพลังงาน และก็ยังมีโปรแกรม ROG Armoury Crate ครับ ให้เราสามารถปรับแต่งการทำงานต่างๆ ของตัวเครื่องได้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับโหมดต่างๆ ให้เหมาะสมกับการใช้งาน รวมถึงโหมด manual ให้เราสามารถปรับแต่งรอบพัดลม และก็ความเร็วของ CPU ได้ด้วยตัวเองนะครับ และก็ยังสามารถเปิดปิดการทำงานของการ์ดจอได้ที่ GPU Power Saving ส่วนโหมด Lighting คือการปรับแต่งแสงไฟ Keyboard ก็จะมีโหมดต่างๆ ให้เลือกปรับอย่างมากมาย ส่วนโหมด Audio เองก็จะมีซอฟต์แวร์ Two Way AI Noise Cancellation นะครับทำให้เราสามารถตัดเสียงรบกวนจากการสนทนาได้ เช่นเราคุย Discord กับเพื่อนแล้วที่บ้านเพื่อนเปิดพัดลม เสียงลมตีเข้าไมค์หนวกหูมาก เราก็สามารถใช้ Two Way AI Noise Cancellation นี้ตัดเสียงลมที่รบกวนออกไปได้นั่นเองนะครับ และก็ยังมี MyASUS ครับ เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการตรวจสอบตัวเครื่องว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนที่มีปัญหา รวมถึงการอัปเดตไดรเวอร์และ BIOS ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วย รวมถึงยังสามารถปรับแต่งการทำงานต่างๆ ได้อย่างหลากหลายนะครับ ส่วนการเล่นเกมครับ กับเกมแรก PUBG ปรับกราฟิกเป็น Ultra Full HD สุดหมดทุกอย่างนะครับ และถ้าหากใครสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่ test เป็น 2K ผมจะ test ความละเอียดเกมตามขนาดความละเอียดของหน้าจอ notebook เครื่องนั้นเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิด notebook เครื่องนั้นรองรับความละเอียดหน้าจอได้สูงสุดที่ 4K ผมก็จะ test ที่ 4K ให้ได้ดูนะครับ แต่ว่า notebook เครื่องนี้รองรับได้แค่ Full HD เท่านั้น ผมก็ test แค่ Full HD ซึ่ง frame rate ขณะเล่นเกม PUBG ที่ทำได้นะครับ อยู่ในช่วงประมาณ 130 ถึง 170 FPS ถือว่า frame rate เนี่ยสูงมากๆนะครับ ทะลุเกิน 144 ได้เนี่ยผมมองว่าลื่นหัวแตกแล้วครับ ถ้าเกิดว่าใครต่อหน้าจอแยกแล้วอยากจะปรับเป็น 2K 4K ก็สามารถปรับได้อย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของการทำงานของตัวเครื่องเนี่ย CPU ครับทำงานเต็มที่ไม่มีปัญหาคอขวดใช้งานไปประมาณ 25%เท่านั้น และในส่วนการทำงานของ CPU ตัว Monitoring ที่มุมซ้ายบนเนี่ยมันจะไม่โชว์อุณหภูมินะครับ ผมทำการทดสอบไว้อุณหภูมิขณะเล่น PUBG จะอยู่ที่ประมาณ 93 องศาเซลเซียสนะครับไม่เกินนี้ และในส่วนของการ์ดจอเองอุณหภูมิก็จะไม่เกิน 70 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนแรมก็ใช้ไปชิลๆครับที่ประมาณ 10 GB เท่านั้น โดยรวมกับเกม PUBG ถือว่าเล่นได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดนะครับ เล่นเกมไปพร้อมสตรีมเกมไปก็ได้ เราสามารถเปิดจอบนเล่นเกม ส่วนจอล่างเปิดมอนิเตอร์สตรีมการเล่นเกมของเราได้ อ่านคอมเมนต์อ่านกระทู้อะไรไปพร้อมกันได้เลยนะครับ เพราะว่า notebook เครื่องนี้มีหน้าจอ 2 จอ และเกม PUBG ก็เป็นเกมที่กินสเปคไม่มากนะครับ ตัวทรัพยากรเครื่องเหลือไปเปิดอย่างอื่นได้สบายๆอย่างแน่นอนนะครับ ใครที่เป็นสายสตรีมเมอร์อยากสตรีมเกมในแนว PUBG หรือว่าเกมแนว FPS ต่างๆที่กินสเปคไม่มากเนี่ย บอกเลยว่าเปิด 2 หน้าจอพร้อมสตรีมเกมไปทำได้อย่างลื่นไหลไม่มีปัญหาแน่นอน ถัดมาที่เกม Rainbow Six Siege ครับ ปรับกราฟิกเป็น Ultra Full HD เปิด Anti Aliasing เป็น TAA 4X นะครับ สามารถทำ frame rate ขณะเล่นเกมได้อยู่ในช่วงประมาณ 160 ถึง 190 FPS เลยนะครับ ส่วน CPU ทำงานไปประมาณ 50% โดยรวมถือว่าเล่นเกมนี้ได้แบบลื่นๆนะครับ นี่ขนาดปรับลดรอยหยักสุดนะครับ ในภาพที่สวยงามเนียนตาไม่มีรอยแตกให้เห็นขัดใจเลยนะฮะ หรือว่าใครอยากจะใช้งานหน้าจอ 300 Hz ให้มันคุ้มๆเนี่ย ไม่ต้องเปิดลดรอยหยักครับ เราสามารถดึง frame rate ให้เกิน 300 FPS ได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับเกม Rainbow Six Siege แต่ถ้าใครชอบภาพสวยก็เปิดลดรอยหยักไปก็จะได้ frame rate ตามที่เห็นนะครับ อุณหภูมิตัวเครื่องก็ไม่มากครับ CPU อยู่ที่ประมาณ 90 ต้นๆ เท่านั้น ส่วนอุณหภูมิการ์ดจอก็จะอยู่ที่ประมาณ 70 ไม่เกิน 80 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับเกมนี้ โดยรวมครับเล่นเกมไปสตรีมเกมไปกับ Rainbow Six Siege ลื่นไหลไม่มีสะดุดอย่างแน่นอนครับ มาต่อกันที่เกม Battlefield 5 ครับ ปรับกราฟิกเป็น Ultra Full HD เปิด DirectX 12 สามารถทำ frame rate ได้อยู่ในช่วงประมาณ 130 ถึง 150 FPS นะครับ แต่อย่าลืมว่าเกม Battlefield 5 เป็นเกมที่กินสเปคหนักมากๆนะครับ ดังนั้นถ้าคอมไม่แรงจริงเล่นไม่ได้ แต่สำหรับเจ้า Zephyrus Duo 15 SE เครื่องนี้ทำ frame rate ได้สูงมากๆนะครับ ถือว่าสเปคของมันเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ซึ่งสามารถทำ frame rate ได้สูงแล้วเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลแล้ว อุณหภูมิตัวเครื่องนะฮะสำหรับเกมนี้กิน CPU ค่อนข้างหนัก ดังนั้นอุณหภูมิก็จะค่อนข้างสูงหน่อย โดยอุณหภูมิที่วัดได้จะอยู่ในช่วงประมาณ 96 องศาเซลเซียสนะครับ ที่ความเร็ว 4.2 กิกะเฮิรตซ์ส่วนอุณหภูมิการ์ดจอก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 75 องศาเซลเซียสนะครับ ถ้าถามว่าเกมที่กินสเปคหนักๆ อย่าง Battlefield 5 เล่นเกมไปสตรีมเกมไปได้ไหม ตอบเลยว่าเล่นได้แน่นอนครับ เพราะว่า CPU ไม่ได้ถูกดึงไปทำงานทั้งหมดนะครับ จะอยู่ในช่วงประมาณ 60-70%เท่านั้น เราเหลือเปอร์เซ็นต์การทำงานเอาไว้สตรีมเกมได้ด้วย และการใช้งานแรมอยู่ที่ประมาณ 11.6 GB ซึ่งแรม 32 GB ผมบอกเลยว่าเหลือๆครับ จะเอาไปเล่นเกมก็ได้ สตรีมเกมไปพร้อมกันก็ได้ เพราะว่านอกจากเล่นเกมแล้ว notebook เครื่องนี้ยังสามารถนำไปตัดต่อวิดีโอได้ด้วยนะครับ ด้วยความแรงของ Ryzen 9 RAM 32 แล้วก็การ์ดจอ RTX 3080 เนี่ย บอกเลยว่าการตัดต่อวิดีโอทำได้สบายๆ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ 4K ก็ยังไหวสำหรับ notebook ตัวนี้ ส่วนเกม Battlefield 5 ก็อย่างที่เห็นครับ ลื่นไหลดีไม่มีสะดุดเล่นได้ไม่หยุดอย่างแน่นอนอีกทั้ง frame rate และ frame time ทำออกมาได้ค่อนข้างนิ่งนะครับ frame rate ไม่แกว่งมากนัก โดยรวมนะครับ ถ้าใครจะเอาไปเล่นเกมอย่าง Battlefield 5 เนี่ย ปรับกราฟิกสุดหมดที่ Full HD เล่นได้ลื่นๆ ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ และถัดมาครับที่เกม Cyberpunk 2077 ปรับกราฟิกเป็น Ultra Full HD นะครับ สามารถทำ frame rate ได้อยู่ในช่วงประมาณ 60-80 FPS นะครับ แน่นอนว่าเกม Cyberpunk เป็นเกมที่กินสเปคหนักมาก ภาพแบบ Triple A เน้นความสวยงามรายละเอียดต่างๆ พร้อมกับ AI รถยนต์อะไรเยอะแยะมากมายตึกรามบ้านช่อง เป็นเกมที่กินสเปคหนักมากครับ ดังนั้นคอมที่ไม่แรงจริง ปรับ Ultra เล่นได้ไม่ลื่นแน่นอน แต่เจ้า Zephyrus Duo 15 SE ตัวนี้ปรับ Ultra แล้วยังเล่นได้ลื่นขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ดูภาพครับ ขับรถเนี่ย เวลาวิ่งผ่านฉากนะครับ ไม่มีปัญหาภาพขาดโหลดฉากไม่ทันแน่นอนนะครับ เพราะว่า SSD ของเขาเนี่ยให้มาแรงด้วย แล้วก็ CPU การ์ดจอของเขาเนี่ยประมวลผลได้อย่างทันท่วงทีได้ภาพที่สวยงามละเอียดตาแน่นอน และอย่าลืมว่าการ์ดจอของเราเป็น RTX 3080 นะครับ ดังนั้นก็ต้องมีการทดสอบเป็น Ray Tracing ด้วย ซึ่งการ์ดจอซีรีส์ RTX 3000 เนี่ย มันมีการทำ Ray Tracing ที่ค่อนข้างดีครับ ไม่เหมือนกับ RTX 20 Series นะครับ ที่เปิด Ray Tracing แล้วกระตุก frame rate drop พวบๆนะครับ มีไว้ก็เหมือนไม่มี แต่ RTX 30 Series หรือว่า 3080 ตัวนี้เนี่ย พอเปิด Ray Tracing แล้วเนี่ย ภาพที่ได้ยังคงลื่นไหล frame rate ไม่ drop ฮวบฮาบ 30-40 เฟรมแบบการ์ดจอยี่ห้ออื่นค่ายอื่นเลยนะครับ ซึ่งสามารถเล่นได้แบบลื่นๆมากในการเปิด Ray Tracing ถือว่าเล่นเกมได้จริง ใช้งานได้จริงในการใช้งาน Ray Tracing ไม่เหมือนกับ RTX 20 Series รุ่นเก่าแน่นอนนะครับ ใครที่คิดว่าเฮ้ยเล่นเกมเราไม่จำเป็นต้องเปิด Ray Tracing หรอก เปิดไปเกมก็กระตุกเล่นได้ไม่ลื่น ลองดูการ test นี้แล้วกลับไปคิดใหม่ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเล่นได้ลื่นแน่นอน ส่วนอุณหภูมิขณะเล่นเกม Cyberpunk ครับจะอยู่ที่ประมาณ 93 องศาเซลเซียสเท่านั้นสำหรับ CPU ส่วนการ์ดจออุณหภูมิก็จะไม่เกิน 75 องศาเซลเซียสนะครับ ถือว่าสามารถเล่นเกมที่กินสเปคแบบอลังการอย่าง Cyberpunk ภาพอลังการ ไม่มีกระตุก lag หน่วงอีกทั้งความร้อนก็ยังไม่สูงเกินไป โดยรวมนะครับกับการเล่นเกมเจ้า Zephyrus Duo 15 SE ตัวนี้สามารถเล่นได้ทุกเกมบนโลกใบนี้อย่างลื่นๆ รวมถึงเปิด Ray Tracing ได้แบบสบายๆ อย่างแน่นอนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า ROG Zephyrus Duo 15 SE ตัวนี้ครับ ขึ้นชื่อว่า SE ครับ มันย่อมาจาก Special Edition นะครับ เพราะว่า notebook เครื่องนี้เขาจะมาพร้อมกับโค้ดเกม Dying Light 2 นะครับ ก็ซื้อแล้วเอาไป redeem รับเกมกันได้แบบฟรีๆ นั่นเอง เป็นเกมแนวยิงซอมบี้ที่บอกเลยว่าสนุกแล้วก็น่าตื่นเต้นเร้าใจมากๆนะครับ โดยรวมผมก็ต้องบอกเลยว่า notebook เครื่องนี้เนี่ยมันสุดแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้ notebook แบบบางเบา สเปคแรง ฟีเจอร์เยอะๆ มี 2 หน้าจอทุกอย่างจัดมาให้ครบใน Zephyrus Duo 15 SE ตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ สมกับราคาค่าตัว 14,990 บาทอย่างแน่นอนนะฮะ ใครที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยเราจะซื้อ computer เดสก์ท็อปดี เราอยากได้ computer แบบแรงๆอ่ะ แต่ก็อยากได้การพกพาที่บางเบาเหมือน notebook ด้วย แต่ notebook ไม่แรง ทุกปัญหาแก้ได้ด้วยเงินครับ กับเจ้า Zephyrus Duo 15 SE ตัวนี้ ไม่ว่าจะใช้ทำงาน ใช้ไปเรียน ใช้เล่นเกม ใช้พกพา ที่พูดมา notebook เครื่องนี้ก็สามารถทำได้หมดทุกอย่างอย่างแน่นอนนะครับ และวันนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมกันจนจบนะครับ ขอบคุณทาง ASUS ประเทศไทยด้วยที่ส่งเจ้า notebook เครื่องนี้มาให้ผมได้ review กันนะครับ และสุดท้ายก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย